คือเรื่องนี้ผมพูดผิด เพราะว่าข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยผิด เพราะว่ามีการพูดกันในอีกรายการหนึ่งเสร็จแล้ว ผมไม่ได้มีโอกาสเช็คกับฝ่ายความมั่นคงหรือทบคือผมใช้วิธี search หาข้อมูลนะฮะแล้วปรากฏว่าเท่าที่ search หาข้อมูลเนี่ยถ้าคุณไปดูออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่จะชี้ว่าการเปิดรั้วการถอนรั้วบริเวณปราสาทตาเมือนธมซึ่งเป็นปัญหาทำให้ฝ่ายกัมพูชามีความรู้สึกที่จะสามารถเข้ามาได้ในบริเวณนั้นเนี่ยการรื้อรั้วนั้นเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2554 ตอนที่ผมได้ยินมาแล้วผมนั่ง Google หาข้อมูลเนี่ยผมก็นั่งคิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเป็นรัฐบาลอภิสิทธิ์กำลังจะไปเนี่ยเขาจะรื้อรั้วทำไม คือรัฐบาลที่กำลังจะไปไม่น่าจะมีนโยบายอะไรใหม่ๆใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นในเวลาที่มีการพูดถึงปี 54 ผมก็นั่งคิดอยู่ก็น่าจะเป็นรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นะถ้านั่ง search ดูออนไลน์เนี่ยปรากฏว่าแหล่งข่าวของหนังสือพิมพ์อย่างน้อย 2 ฉบับเนี่ยระบุว่าเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่ให้รื้อแต่ว่าถ้าเข้าไปดูข้อเท็จจริงเนี่ยตามที่ท่านอดีตรองแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ให้สัมภาษณ์สื่อ รวมทั้งยังมีแหล่งข่าวในโซเชียลมีเดียอีกไม่น้อยเนี่ยที่เตือนผมมาเรื่องนี้แล้วผมพยายามเช็คดู จริงๆผมโทรศัพท์ถามทหารท่านหนึ่งแต่ว่าท่านก็ไม่ได้ให้คำตอบที่เป๊ะๆท่านบอกให้ผมไปเช็คกับผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 2 ในเวลานั้น ซึ่งผมก็ไม่สามารถต่อสายคุยได้และนี่ผมแก้จากที่ผมไปพูดผิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์จะเสียหาย อันนี้ผมรบกวนท่านผู้ชมเช็คต่อนะฮะออนไลน์มีคนซึ่งคอยตรวจทานข้อมูลเยอะ จริงๆประเด็นนี้ผมพูดมาตั้งแต่ไปออก The Standard แล้ว แต่ว่าพอไปออกโหนกระแสโหนกระแสคนดูเยอะมากพอโหนกระแสคนดูเยอะมากเนี่ยก็มีคนไปบอกทีม ซึ่งเขาคอยตรวจทานข้อมูลให้กับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เสร็จแล้วก็มีคนไปบอกคนอื่นในโซเชียลเสร็จแล้วก็มีคนอุตส่าห์ทักผมมาซึ่งขอบคุณนะฮะเวลาผมให้ข้อมูลแล้วมันไม่ถูกต้องเนี่ยคือแจ้งผมมาแล้วเดี๋ยวผมแก้ให้ เพราะว่าผมต้องการให้คนทราบข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ สรุปก็คือว่าไทม์ไลน์ของการรื้อรั้วที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2554 ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์แต่ถึงแม้อย่างไรก็ตามแต่ว่าอันนี้ถ้าคุณไปเช็คเพิ่มเติมก็คือว่าถึงแม้ว่าเกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์พูดง่ายๆคือการรื้อเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปลายรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์อันนี้คือประมาณ 1 ปีจากหลังจากที่มีการสลายการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงในปี 53 นะฮะอันนี้คือช่วงคุณอภิสิทธิ์กำลังจะพ้นจากตำแหน่งตอนนั้นปรากฏว่ามีการปะทะกันอย่างหนักหน่วงระหว่างไทยและกัมพูชา และการรื้อเนี่ยเกิดขึ้นโดยที่เป็นการตัดสินใจของฝ่ายทหาร ในระดับก็น่าจะเป็นทัพภาคที่ 2 ซึ่งถ้าจะเคลียร์ก็คือต้องเคลียร์ระดับผบ.ทบ.เพราะฉะนั้นผมจะสรุปณเวลานี้ แต่ว่าถ้าข้อมูลผมไม่เป๊ะก็แก้ผมอีกทีนะฮะคือเราต้องการแสวงหาข้อเท็จจริง แต่ว่าผมไม่มีเบอร์แม่ทัพภาคที่ 2 ในเวลานั้นฮะแล้วก็ผมก็ไม่กล้าที่จะโทรศัพท์ไปถามผบ.ทบ.ในเวลานั้น แล้วผมก็ไม่กล้าโทรไปถามรัฐมนตรีกลาโหมในปี 54 ด้วยนะทั้งที่อาจจะหาเบอร์ได้ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าการรื้อรั้วในปี 54 เนี่ยก็น่าจะต้องเคลียร์อย่างน้อยรัฐมนตรีกลาโหม ถ้าไม่เคลียร์นายก ผมสรุปแล้วกันว่ารื้อรั้วในปี 54 ไม่น่าจะมาจากคำสั่งแม้กระทั่งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็คือถ้าเคลียร์อย่างมากก็คือเคลียร์แค่รัฐมนตรีกลาโหม แต่เกิดขึ้นในช่วงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็คือไม่เกี่ยวกับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะฮะอันนี้แก้ให้ละแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าถ้ารื้อในเวลานั้นด้วยเหตุผลอะไร และเข้าใจว่ามันเป็นจังหวะซึ่งหลังจากที่มีการปะทะกันมาเป็นเวลานาน รบกับฝั่งกัมพูชาเนี่ยจนเสียเลือดเสียเนื้อกันเยอะ แล้วก็จะ จะหยุดยิงกันนะฮะจะสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นก็เลยรื้อรั้วนะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นแล้วก็ถ้าจะเคลียร์ผมคิดว่าก็เคลียร์ระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพราะฉะนั้นถ้าเคยไปว่าคุณยิ่งลักษณ์เรื่องนี้ก็ขออภัยด้วยนะฮะ และปัญหาคืออะไรรู้ไหมฮะอันนี้ทีมงาน PR รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ต้องพยายามเข้าไปแก้ด้วยเพราะว่าใน ChatGPT เนี่ยถ้าถาม ChatGPT จะตอบว่าเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์งั้นถ้างานนี้ผมผิด ChatGPT ผิดด้วย ChatGPT ตอบว่าเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์แล้วมี2สำนักข่าวรายงานออนไลน์เนี่ยสองสำนักข่าวผมไม่พูดชื่อสำนักข่าวแล้วสองสำนักข่าวรายงานออนไลน์ว่าเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ผมก็เลยเอาตามนั้นเพราะว่าผมก็เช็คตามสำนักข่าวนะฮะแต่สรุปก็คือว่าตามที่รองอดีตแม่ทัพภาคที่2ได้เคยพูดเนี่ยรื้อรั้วเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปลายรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์แต่ว่าไม่ได้เคลียร์ระดับนายกเคลียร์ระดับผบ.ทบ.แต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นยุคพลเอกประวิตรผบ.ทบ.ก็น่าจะถามน่าจะเคลียร์ระดับรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะแล้วผมก็ไม่เชื่อว่าเรื่องนี้คุณอภิสิทธิ์สั่งให้รื้อผมเชื่อว่าถ้าเป็นเช่นนี้จริงเนี่ยก็คือฝ่ายทหารนี่แหละเป็นฝ่ายที่เจรจาพูดคุยกับกัมพูชาหลังจากที่รบกับเขาแล้วก็ในที่สุดเนี่ยทำการรื้อรั้วบริเวณปราสาทตาเมือนธมนะฮะ แต่ว่ามันเป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันผมก็เคยเจอคือว่าส่วนใหญ่ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารเนี่ยสมมติว่าเวลาคุณไปออกรายการทีวีแล้วคุณพูดอะไรผิดไปหรือบางทีสมมติคุณเป็นบุคคลสาธารณะแล้วมีคนซึ่งไปออกรายการทีวีแล้วพูดอะไรผิดเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยมันไม่มีโอกาสแก้ในเวทีเดียวกันไอ้เวทีที่จะแก้ไขข้อมูลน่ะส่วนใหญ่คนดูน้อยมากอันนี้เป็นปัญหาเหมือนกันผมก็รู้จะทำไงเพราะว่าเวลาผมไปออกรายการทีวียกตัวอย่างผมไปออก RS ผมไปออกไทยรัฐหรือถ้าไปรายการที่เป็นผู้ชมระดับเป็นล้านๆอย่างเช่นโหนกระแสเนี่ยสมมติพูดผิดไป1ประเด็นเนี่ยแล้วรายการจบแล้วพอผมมาแก้ให้ในโซเชียลของผมเองอย่างเช่นผมมาแก้ให้ใน YouTube ที่ผมจัดอยู่เนี่ยคนดูนิดเดียวอ่ะงั้นพอผมให้ข้อมูลผิดนิดนึงแต่มันเป็นประเด็นสำคัญในรายการที่คนดูสมมติล้านหนึ่งอะแล้วผมมาแก้ให้ในรายการที่คนดูประมาณหมื่นสองหมื่น Impact มันน้อยนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรก็ช่วยกระจายข่าวกันไม่งั้นเดี๋ยวคุณยิ่งลักษณ์ก็เสียหายงานนี้นะฮะแล้วก็กระจายข่าวแล้วก็ส่งให้หมออ้ำฟังด้วยนะฮะหมออ้ำจะได้ไม่เคืองเพราะผมไม่มีเจตนาด่าใครนะฮะบังเอิญถ้าเกิดข้อมูลไม่เป๊ะก็มันก็ไม่เป๊ะนะฮะโอเค ChatGPT เนี่ยก็สรุปมาผิดอ่ะงั้นทีม PR คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยทีม PR พรรคเพื่อไทยหรืออะไรคุณไปแก้ใน ChatGPT ด้วยนะเพราะ ChatGPT ให้คำตอบผิดเรื่องนี้ Google ก็ให้คำตอบผิดคุณไปพิมพ์ใน Google ดิ Google และ ChatGPT ทั้งคู่ให้คำตอบผิดผมก็พยายามหาต่อนะเราจนหาต่อจนได้วันนี้นะโอเคคราวนี้อย่างไรก็ตามสรุปนิดนึงรั้วเนี่ยนะฮะถูกสร้างขึ้นมาในปี 2551 แล้วก็ถูกรื้อในปี 2554 ในเดือนพฤษภาคมอย่าลืมนะฮะว่าในหลายๆเดือนในปี 54 รวมทั้งก่อนหน้านั้นตั้งแต่ปี 51 ยาวเนี่ยกองทัพไทยและกัมพูชาเกิดปะทะกันอย่างรุนแรงในบริเวณชายแดนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ล้อมรอบปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองธมและก็ปราสาทพระวิหารซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในความรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เริ่มมีข้อพิพาทบริเวณชายแดนของทั้งสองประเทศปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองธมและปราสาทพระวิหารนะฮะ3จุดรอบนั้นในปี 54 ก็ปะทะกันนะครับเอาจริงๆแล้วก็คล้ายๆกับรอบนี้แต่รอบนี้ดูเหมือนว่าจะหนักกว่าละนะฮะแล้วช่วงเวลาตั้งแต่ 22 เมษายนเนี่ยจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมในปี 2554 เนี่ยรวมระยะเวลาปะทะเกือบทั้งหมด 2 สัปดาห์นั้นถ้าคุณจะตั้งคำถามว่าวันนี้จะจบลงเมื่อไหร่เนี่ยอย่างน้อยรอบนั้นเนี่ยเมษายนพฤษภาคมรอบนั้นเนี่ยมันก็ปาเข้าไปประมาณ 2 อาทิตย์นะฮะพื้นที่ที่เกิดการสู้รบเนี่ยเขตพื้นที่ใกล้ปราสาทตาควายแล้วก็ปราสาทตาเมือนธมชายแดนจังหวัดสุรินทร์นะฮะต่อเนื่องจากการปะทะกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 54 รอบปราสาทพระวิหารบริเวณจังหวัดศรีสะเกษนะครับลักษณะการสู้รบในรอบนั้นมีทั้งปืนกลมีทั้งปืนใหญ่มีทั้งจรวด RPG แล้วก็มีระเบิดครกด้วยทหารทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตหลายรายและมีผู้บาดเจ็บทั้งทหารและพลเรือนมีการอพยพประชาชนหลายพันคนออกจากพื้นที่ชายแดนข้อพิพาทเรื่องพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารก็เป็นประเด็นหนึ่งในตอนนั้นแต่ว่าการปะทะกันบริเวณชายแดนในรอบนั้นเนี่ยทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ยมีทหารที่เสียชีวิตนะฮะฝั่งไทยเนี่ยทหารตายไป12คนฝั่งกัมพูชาทหารตายไป10คนพลเรือนตายไป3คนส่วนใหญ่ก็โดนกระสุนปืนใหญ่นะครับตอนนั้นโดนลูกหลงประชาชนโดนลูกหลงตัวเลขแตกต่างกันนะครับแต่ละสื่อแต่ว่าทหารบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายในรอบปี54เนี่ย100คนแล้วพอช่วงปลายเหตุตอนหลังจากที่ปะทะกันไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเท่าที่ทหารเจรจากันในวันนั้นผมฟังท่านมีคนส่งคลิปที่ท่านรองแม่ทัพภาคที่2ไปออกรายการคุณเฟิร์นสุชาดาที่ PPTV แหละมีคนส่งคลิปมาให้ดูว่าตกลงแล้วเนี่ยในรอบนั้นพอหยุดยิงกันเนี่ยทหารพยายามที่จะคล้ายๆแบบญาติดีต่อกันก็เลยเปิดพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งมีการล้อมรั้วกันอยู่นะครับ